สวัสดีครับ จะมาเล่าเรื่องราวในพระไตรปิฎกให้ฟังนะ คิดว่าเรื่องนี้ยังไม่เคยมีใครมาเล่าในสื่อโซเชียลมาก่อนนะ ผมอ่านในพระไตรปิฎกนะเป็นสิบปีแล้วครับเรื่องนี้นะ เป็นเรื่องของพระรูปหนึ่งนะครับ ท่านเป็นช่างปั้นหม้อมาก่อนนะครับ ก่อนที่ท่านจะมาบวชในสำนักของพระสมณโคดมครับ ก็คือพระพุทธเจ้า แต่ว่า ช่างปั้นหม้อเนี่ยไม่ใช่ธรรมดานะ ก็คือถ้าเป็นสมัยนี้ก็เป็นศิลปินนักปั้นนะครับ เป็น ศิลปะเอกแขนงหนึ่งเลยนะ เพราะว่าสมัยนั้นอ่ะเราจะต้องใช้ภาชนะจากเครื่องปั้นดินเผาใช่ไหมก็จะมี ภาชนะโลหะภาชนะเครื่องปั้นดินเผาเนี่ยจะเป็นหลัก ถ้าเป็นสมัยนี้ก็เป็นเหมือนกับศิลปินนักออกแบบผลิตภัณฑ์นะครับ พวกดีไซเนอร์อะไรเงี้ยนะ ท่านก็เก่งมากเลยนะ ในเมือง ที่ท่านอยู่นะครับ แล้วท่านก็มาบวช คราวนี้ถึงช่วงเวลาที่ท่าน สร้างกุฏินะครับ อยู่เองนะ อากาศแห้งแล้วพูดแป๊บเดียวต้องดื่มน้ำ ท่านเอาดินนะครับ มาปั้นเป็นกุฏินะ ก็คือถ้าเป็นกุฏิของพระทั่วๆไปใช่ไหมเหมือนบ้านคนทั่วๆไปเนี่ยก็จะสร้าง ขออนุญาตดื่มน้ำมันร้อนมากเลย ให้ดื่มไม่ไหว <laughs> พูดแป๊บเดียวคอแห้งเลย บ้านคนทั่วๆไปใช่ไหมในสมัยพุทธกาล ก็จะสร้างด้วยดินนะ ก็จะมีโครงเนี่ยเป็นต้นอ้อนะครับ เป็นหญ้าชนิดหนึ่งนะ คล้ายๆไม้ไผ่นะ มันต้นมันจะใหญ่ ลำต้นมันจะใหญ่มากเลย ผมก็เคยเอาเมล็ดมันมาปลูกนะที่ประเทศไทยนะ จากอินเดียแต่ว่ามันไม่เกิด คิดว่าน่าจะเป็นเพราะภูมิอากาศนะแล้วก็ดิน ความชื้นนะครับ ดินที่อินเดียนะมันจะมีความชื้นสูงนะครับ เพราะว่า อินเดียเป็นรวงผึ้งอย่างนี้ใช่ไหม อันนี้สมมติเป็นประเทศอินเดียนะ อันนี้เป็นรวงผึ้งนี่ใช่ไหม แล้วภูเขาหิมาลัยอ่ะ มันอยู่ตรงนี้ แล้วน้ำใต้ดินมันก็จะเยอะ มันก็จะลงมาตามรวงผึ้งเนี่ย เพราะฉะนั้นอินเดียเขาไม่ต้องมาสร้างเขื่อนสร้าง แหล่งเก็บน้ำใหญ่ๆเหมือนประเทศไทยนะ น้ำใต้ดินมันเยอะ คือเขาทำการเกษตรเขาสูบน้ำบาดาลขึ้นมาใช้เลย คือยังไงไม่หมดอ่ะในภพชาติของเราเนี่ยไม่หมดแน่นอนแล้วแล้วยิ่งมีแม่น้ำ คงคาผ่านกลางประเทศนี่ใช่ไหมแม่น้ำคงคาเนี่ยมัน พิเศษนะ เพราะว่าพระพุทธเจ้าท่านก็พยากรณ์ไว้นะว่า จนถึงพระพุทธเจ้าพระองค์หน้าครับ พระศรีอริยะเมตเตรยะนะท่านมาตรัสรู้ก็จะมาที่เดิมนี่แหละ และแม่น้ำคงคาเนี่ยก็ยังอยู่ เมืองพาราณสีก็ยังอยู่ แต่ก็จะเปลี่ยนชื่อนะ ผมจำไม่ได้นะว่าชื่ออะไร โอเค เรามาเข้าสู่เรื่องของพระศิลปินนักปั้นต่อนะ ท่านไม่ได้ใช้โครงไม้อ้อไม้ไผ่มา มาทำเป็นโครงบ้านแล้วก็โปะดินแล้วก็ ฉาบ แล้วก็มุงหลังคาแบบคนทั่วไปนะครับ เนื่องจากท่านเป็นนักปั้นหม้อนะ ท่านก็เลยทำเป็นโครงขึ้นมาเนี่ย อันนี้อันนี้โซนเป็นกุฏิของท่านนะ ท่านปั้นเป็นโครงขึ้นมาเลยนะ เป็นรูปร่างแล้วก็มีทางเข้า เข้าไปในกุฏิของท่านครับ พอท่านปั้นเสร็จนะ ตามพระไตรปิฎกนะ กล่าวไว้ ในพระไตรปิฎกนะ ก็ไม่ได้เขียน ดีเทลมากเท่าไหร่นะ ดีเทลก็คือรายละเอียดมาก คือทำให้เราเข้าใจว่าเขาสร้างยังไงนะ ผมก็จะอธิบายย่ออีกทีเพราะว่าผมก็อ่านมานานแล้ว พอท่าน ปั้นเสร็จนะฉาบเสร็จนะ ท่านก็ ผสมน้ำยาเคลือบครับเหมือนกับเครื่องเคลือบอันนี้มันจะสีอย่างเงี้ยมีสีน้ำตาลสีดำเงี้ย เคลือบนะแล้วก็เผา ในพระไตรปิฎกอธิบายว่าโดยการสุมฟางนะครับ แต่ผมคิดว่าน่าจะมีเทคนิคที่ลึกล้ำมากกว่านั้นนะแต่ว่าเพื่อให้เป็นอันเข้าใจนะครับในการบอกเล่าผ่านกันมาตั้ง สองพัน กว่าปีเนาะเขาก็เขียนว่า เป็นการสุมฟางนะครับแต่จริงๆแล้วน่าจะมีเทคนิคที่เหมือนกับ เครื่องปั้นดินเผาแหละมีเตาเผามีอะไรท่านเผากุฏิเลยนะ พอเผาเสร็จนะ ท่านก็ปัด ขี้เถ้าไปแล้วออกก็กลายเป็นเซรามิกอันหนึ่งนะเป็นเฟอร์นิเจอร์อันหนึ่งที่ ใหญ่มากครับก็คือเป็นกุฏิเข้าไปอยู่ได้เลยนะครับมีประตูมีหน้าต่างมีฟังก์ชันการใช้งานต่างๆนะผมอ่านแล้วผมทึ่งนะในฐานะสถาปนิกผม อ่านพระไตรปิฎกเรื่องนี้ผมรู้สึกเอ้ยทำไมเราไม่เคยได้ยินเรื่องนี้มาก่อนเลยนะ แล้วก็ไม่มีใครเล่าให้เราฟัง แล้วทำไมใครจะต้องมาเล่าให้เราฟังล่ะอันนี้เป็นเหตุผลใหญ่แล้วทำไมคนที่เขารู้ทำไมเขาจะต้องมาเล่าให้เราฟังไม่มีเหตุผลที่เขาต้องเล่าแต่เมื่อเราไปเจอเรื่องนี้เราก็รู้สึกมันน่าประทับใจที่จะเอามาบอกเล่ากับผู้อื่นต่อๆนะอันนี้เรื่องราวสิบกว่าปีแล้วนะสมัยนั้นจะไม่รู้จัก ว่าจะต้องทำ YouTube แล้ววันนี้ทำก็เลยมาเล่าให้ฟังนะ หลังจากนั้นนะเรื่องราวการสร้างกุฏิที่เป็นเฟอร์นิเจอร์เซรามิกของท่านนะชิ้นเดียวนะเป็นแบบ masterpiece ของท่านเลยนะก็ดังกระจองกระจายไปทั่วเมืองนะครับ จนมีคนไปเล่าให้พระพุทธเจ้าฟังนะครับพระพุทธเจ้าก็เสด็จมาชมนะมาชมกุฏิของ ของท่านนะของพระรูปนี้ครับพระพุทธเจ้าตรัสสั่งให้ทุบเลย ทุบทำลายนะครับ อันนี้ในพระไตรปิฎก อธิบายเพียงว่า ไม่อยากให้ท่านน่ะติดกับความงามนะครับเพราะว่าเป็นกิเลสนะครับติดคือยังหลงติดกับความเป็นรูปอะความเป็น object อะความเป็นวัตถุครับ ท่านก็เลยทุบนะครับ มีคำกล่าวหนึ่งนะในพระไตรปิฎกนะที่บอกว่า ถ้าพระพุทธเจ้าให้เราเอาหัวไปจุ่มโคลนนะครับเราก็ต้องจุ่มนะพระพุทธเจ้าให้เรา ทำอะไรเราก็ทำไปเลยคือ มันสมองระดับสัมมาสัมพุทธะน่ะยังไงก็คิดไตร่ตรองดีแล้วกว่าเราอยู่แล้วไงคือเราไม่ ฉลาดไม่ไตร่ตรองเท่าท่านอยู่แล้วนะแต่ก่อนผมก็ไม่ค่อยเข้าใจนะพอผมศึกษา พุทธประวัติศึกษาศาสนาพุทธที่ท่านสอนนะลึกๆไปเรื่อยๆผมก็เลยเข้าใจนะว่า ทำไมถึงมีคำพูดที่ว่าถ้าท่านบอกให้เอาหัวจุ่มโคลนนะจุ่มลมโคลนก็ต้องจุ่มแสดงว่าท่านคิดดีแล้วอันนี้มันมาจากเรื่องราวเรื่องหนึ่งนะ ในสมัยพุทธกาลนะครับ ตอนที่ท่านไปบิณฑบาตนะครับมี ลูกศิษย์เดินตามใช่ไหมพอไปถึงทางแยกอ่ะ ลูกศิษย์บอกว่า ท่านอาจารย์ท่านอาจารย์ไปทางนี้แล้วนะพวกกับผมจะไปทางนี้ พระเจ้าบอกว่าอย่าไปทางนั้นเลยให้มาทางให้มาตามเราแต่ลูกศิษย์ไม่เชื่อฟังนะครับ พอหลังจากนั้นผ่านไปนะครับพอช่วงเวลากลับไปถึงกุฏินะครับหลังจากบิณฑบาตพวกลูกศิษย์นะโดน พวกคนพาลนะครับทำร้ายนะทุบตีนะครับหน้าตาร่างกายได้บวมปูดไปหมดเลย คืออันนี้แหละคือพระพุทธเจ้าท่านรู้แล้วไงว่าอย่าไปทางนั้นให้มาทางนี้คือไม่เชื่อไง อันนี้น่าก็เป็นที่มาที่บอกว่าพระพุทธเจ้าท่าน ท่านรู้ดีกว่าเรานะท่านเป็นสัพพัญญูไงท่านรู้แล้วว่าเฮ้ยอย่าไปทางนั้นให้มาทางนี้ถ้าท่านบอกให้มาทางนี้ก็มาทางนี้เพราะฉะนั้นมัน ก็โยงมาถึงเรื่อง กุฏิที่ทำจากเครื่องปั้นดินเผาเคลือบด้วยเซรามิกอันนี้ครับท่านบอกให้ทุบก็ต้องทุบ ตอนที่ผมอ่านพระไตรปิฎกเรื่องนี้นะ ผมนั่งจินตนาการนะโอ้โหให้มันเป็นในตอนนั้นในหัวสมองของผมนะมันเป็นรูปกาน้ำชานะมันเป็นกาน้ำชาแบบจีนอะที่เป็นสีใบตองอะ แล้วก็มีจะงอยของ ปากของกานะครับที่เวลาเรารินชานะ แล้วผมก็คิดจินตนาการไปถึงว่าเวลาฤดูหนาวท่านก็จะต้องนั่งก่อกองไฟผิงอะแล้วควันอะมันก็จะออกไอ้ตรงปล่องนั้นอะไอ้ตรงปล่องปากกานะอันนี้ผมคิดแบบ คิดแบบจินตนาการตามแล้วแล้วก็มันจะมีฝาปิดชาฝาปิดชาก็เหมือนกับไอ้ตัวเปิดระบาย อากาศในฤดูร้อนอะไรเงี้ยแล้วก็มีหน้าต่างหน้าต่างก็จะเป็นทรงโค้งแล้วก็มี บานไม้ <laughs> แล้วก็ทางเข้าก็จะเป็นทรงโค้งแล้วก็เป็นประตูแบบผ้าอะไรเงี้ยปิดแบบง่ายๆนะครับแล้วก็เข้าไปแล้วก็มีแคร่เอาไว้ให้พระศิลปินนอนเนี่ย เป็นเรื่องราวที่ผมประทับใจเรื่องหนึ่งนะในพระไตรปิฎกก็เลย นำเรื่องราวพระศิลปินท่านนี้มาเล่าสู่กันฟังนะครับคิดว่าเป็นครั้งแรกเลยนะ ในประวัติศาสตร์เลยนะตั้งแต่ ตั้งแต่มีการพูดเรื่องศาสนากันมาในประเทศไทยนะอันนี้นะก็ ขอแปะเอาไว้เลยนะใครจะไปอ่านเพิ่มแล้วจะมาขยายความต่อก็ อนุโมทนาบุญด้วยนะเพราะมันเป็นเรื่องที่ดีมากเลยนะ วันนี้ละคอนเทนต์หลักๆก็มีเพียงเท่านี้นะแต่ว่าจะเสริมอีกนิดนึงก็คือ วันนี้ผมดูเครื่องวัดความชื้นในห้องผมนะครับปกติ มันก็จะสามสิบกว่าใช่ไหมเมื่อวานผมเล่ามันสามสิบแปดใช่ไหมวันนี้ผมดูมันห้าสิบสองอะ ผมก็เลยว่าเฮ้ย มันเพราะว่าเราเปิดพัดลมใส่ถังน้ำหรือเปล่านะแล้วมันเพิ่มแต่มันก็ไม่น่าใช่นะเมื่อวานเราก็เปิดทั้งวันมันก็เพิ่มนิดเดียวนะ วันนี้ผมก็ได้ยินเสียงเหมือนฟ้าร้องนะครับเหมือนคนเอาแผ่นสังกะสีบางนะมาทำพึ่งพึ่งพึ่งอย่างนี้นะ แล้วผมก็คิดว่าเอ้ยเรา เราได้ยินจริงๆหรือเปล่าหรือว่ามันเป็นเสียงที่นกพิราบมันมาเหยียบ ไอ้ตรงหน้าจั่วเรามันจะมีแผ่นสังกะสีปิดอย่างเงี้ย หรือว่ามันเสียง ของฟ้าร้องจริงๆหรือว่ามันจะเป็นสัญญาณของฝนจะตกหรือเปล่านะ ถ้าฝนมันจะตกจริงๆก็เป็นเรื่องที่ดีนะเพราะว่ามันร้อนมากอย่างน้อยที่ความชื้นมันเพิ่มขึ้นเพราะว่า มันมีสัญญาณว่าโอกาสที่ฝนจะตกมันมีนะ เดี๋ยวผมขอดูนะมันมีรถมาบ้านผม เขามาเลี้ยวรถนะอันนี้มันใต้ถุนบ้านนะมันโอเพนนะมันไม่ใช่สตูดิโอไม่ใช่ห้องอัดเสียงอะไรทั้งสิ้นนะก็มาเล่าสู่กันฟังนะ ถ้า ฝนจะตกจริงๆก็เป็นเรื่องที่ดีนะวันนี้เรื่องราวที่มาเล่าสู่กันฟังสั้นๆก็เพียงเท่านี้แหละนะสวัสดีครับ